โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดต Fosaken ในเวอร์ชั่น 1.2.1.1 นะครับ ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตล่าสุดครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันอัปเดตเป็น 1.2.0 ครับ แล้วก็มีอัปเดตย่อยมีอีก 2 อัปเดตครับ ก็เป็น 1.2.1 เป็นแล้วก็อัปเดตมินิโคตรของโคตรมินิก็คือ 1.2.1.1 ครับ ก็มันจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันในคลิปครับ เริ่มด้วยที่อัปเดตแรกกันเลยนะครับสำหรับอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตที่แก้ Generator Rework ใหม่ครับ ให้แบบเก่าเนี่ยที่เป็น แบบกดแบบเป็น puzzle ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบลากเส้นเหมือน Among Us แทน แต่ว่าแบบนี้จะยากกว่าปกติเยอะเลยครับ ก็ตามที่เห็นดังภาพเลยว่าแม่งโคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆครับ ซึ่ง quest นี้นะครับ ทำเนี่ยมันจะทำออกมาเป็น4รอบครับ ก็ให้เราแก้ไฟ4รอบต่อเครื่องหนึ่งนะ เครื่องหนึ่งต้องแก้ไฟ4รอบ รอบหนึ่งที่เราทำได้เนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมด 5 แล้วก็ได้ XP ทั้งหมด 15 ครับ รวมกันเป็น 20 กับอีก XP 60 ครับถึงว่ามันเยอะกว่าเดิมค่อนข้างพอได้อยู่ครับ เพราะว่าแบบเก่าเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า XP เท่าไหร่นะ แต่ว่า แบบเก่านะครับเงินได้แค่ 15 เองแต่ว่ารอบนี้ได้ 20 ครับ แต่ว่า quest มันทำนานแล้วก็แย่มากครับสำหรับ quest นี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเทคนิคมันมีอะไรครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกันครับสำหรับอัปเดตแรกก็ไปประมาณนี้นะครับ ก็มาต่อกันที่การ rework ของ Change นะครับ ซึ่งการ rework ของ Change เนี่ยจะทำให้ability การยิงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นยิงเนี่ยคือ 50% ยิงไม่ออก 25% แล้วก็ยิงใส่หน้าตัวเองเนี่ยอีก 25% ครับ ซึ่ง มันเป็นการปรับที่ค่อนข้างที่จะ let's go gambling ขึ้นมากเลยครับ แต่ว่าเราก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่เราทอยเหรียญเนี่ยแล้วเราได้เป็นค่าเป็น change ใช่ไหมครับ เป็นแบบ 1 2 3 ครับ ถ้าเกิดค่า change แล้ว 1 ก็จะเป็น 20 มันก็จะบวกเพิ่มโอกาสที่เรายิงได้เนี่ยไป 20%ครับ แต่ถ้าเกิดค่าชาร์จของเราเนี่ยเป็น 2 โอกาสก็จะเป็น 40%เพิ่มเข้าไปครับเนี่ย ก็คือแบบสมมติว่ายิงได้ 50 ใช่ไหมถ้าเกิดเราเพิ่มไป 20 แล้วเพิ่มไปทีละ20เนี่ยก็คือ 70 90 90 ครับ ถ้าเกิดเราถึง 3 เนี่ย ซึ่งมันจะ max อยู่ที่ 3 ครับ ก็คือถ้าเกิด 3 ชาร์จเนี่ยจะได้ 90%เยอะสุดแล้วคือ 90%ในการยิงสำเร็จครับ ก็คือข้อดีเนี่ยคือเราควรที่จะแบบเก็บชาร์จเอาไว้เยอะๆแบบทอยเหรียญให้ได้ชาร์จสัก 3 ครับ เพราะโอกาสยิงเราจะได้เยอะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปยิงแบบน้อยๆเนี่ยบางทีเราจะยิงไม่ติดแล้วอาจจะได้ <laughs> อาจจะแบบ dead small เล่เหมือนในคลิปก็ได้นะครับ ซึ่ง มันมีอีกอัปเดตหนึ่งของ Change ครับก็คือถ้าเกิดมี Change อยู่ในเกมเนี่ยมันจะลดโอกาสในการยิงลง 5% ทุกๆ Change ที่มีอยู่ในเกมครับสมมติว่าเรามี Change อยู่ในเกมเนี่ย10 คนโอกาสยิงสำเร็จก็จะลบไป 50 อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกผมแปลถูกหรือเปล่า อาจจะผิดพลาดตรงไหนแต่ว่าที่ผมอ่านมาคืออย่างนี้จริงๆ ก็คือถ้าเกิดเขาปรับให้ถ้าเกิด Change เยอะ โอกาสก็น้อยลงครับ เพราะว่าเขาน่าจะกันไม่ให้เชนเนี่ยลุมยิงฆาตกรจน dead สมอลเล่ครับเพราะว่าเชนเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage เยอะสุดในเกมนะครับ ผมว่านะสำหรับผมโคตรแรง มันทำครูคิดเกือบตายได้อะมันแม่งโคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งของเชนนะครับที่ rework มาก็คือเขาปรับให้ skill การ reroll stat ของเราเนี่ยไม่สามารถ reroll stamina เลยครับ เปลี่ยนมาเป็นแค่เลือดอย่างเดียวครับซึ่งมีโอกาส 70ถึง20 ครับ ไม่ถึงขนาดนั้น มีถึงแค่ 70ถึง20 ก็จบไปแล้วครับสำหรับ character โอเคครับ ก็สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น Builderman heal แรงขึ้นชิเลสกี้เปลี่ยนมาเป็น heal แบบช้าๆ จอห์นโดเอเจสันเนี่ย มีปรับแก้อะไรให้มันเล่นง่ายขึ้นนิดหน่อย จอห์นโดเนี่ย speed ลดลง แล้วก็1คูณ1เนี่ยท่าของมันเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้กดมันทำให้กดง่ายขึ้น skill cooldown น้อยลงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีระยะเยอะขึ้น minion อ๋อใช่ครับระยะของ minion ของ1คูณ1เยอะขึ้น แล้วก็ ระยะในการโฟกัสของ minion ของ1คูณ1เนี่ยลดลงแทนครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมันเราผมก็จะขอข้ามไป patch 1.2.1 เลยครับ patch นี้เนี่ยจะปรับแก้จากครั้งก่อนเนี่ยที่เขาลองปรับดูก่อนว่ามันโอเคไหม ซึ่ง patch นี้เนี่ยก็จะแก้มาใหม่อีกทีหนึ่งครับ อย่างเช่นอย่างแรกก็คือพวก generator ครับก็คือ UI มันเยอะไปหน่อย มันมองยาก แล้วก็ปรับให้พิษเนี่ยฆ่าเราไม่ได้ครับ ซึ่งผมลืมบอกอันก่อนนะครับคอร์รัปชันฆ่าเราไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคอร์รัปชันของจอห์นโดฆ่าเราไม่ได้ พิษของ1คน1ฆ่าเราไม่ได้ครับ แล้วก็จอห์นโดเนี่ยเมื่อกี้โดน nerf speed ลงไปจาก 7.5 2 27.5 เป็น 27 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถูกปรับมาเป็น 27.25 แทนครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย1คูณ1เนี่ย skill เบาลงนะครับ skill ปาดาบเบาลง แต่ว่ามันจะเพิ่มทำให้ skill ปาดาบเนี่ยทำให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้นแทน แล้วก็ทำให้กดง่ายขึ้นนะครับสำหรับ skill ปาดาบเวลามี bug ขึ้นหน้าจอ แล้วก็อะไรอีก คือเวลาที่เราโดน skill ปาดาบนะครับ มันจะทำให้ shift lock เราเนี่ยที่เรากด shift lock อยู่หายไปเองเลย ซึ่งอันนี้เป็นอัปเดตที่ดีครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย eye ของ1คูณ1เนี่ย สามารถมองเห็นได้ 400 stud ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนแรกมันมองเห็นได้เท่าไหร่นะ แล้วก็มี mini update อีกครับ ก็คือ 1.2.1.1 ครับ ซึ่ง mini update อันนี้เนี่ยจะทำให้ buff damage รอบก่อน nerf damage จาก damage ปาดาบจาก 20 เหลือ 5 นะครับ ตอนนี้ buff มันเป็น 10 แทนนะครับ ก็คือตอนนี้ดาบปาทีหนึ่ง10 damage ก็ถือว่าดีอยู่มั้ง โอเคครับ ก็สำหรับอัปเดตสรุปอัปเดตวันนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการไหนไปเนี่ย หรือผมพูดติดขัดไปหรือพูดไม่เข้าใจเนี่ย ผมขอโทษด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมอธิบายอะไรจริงจังขนาดนี้ ผมก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับการแบบนี้ผมพูดติดขัด ผมรู้ว่าผมพูดติดขัด แล้วก็พูดอาจจะอธิบายงงๆไปหน่อย แล้วก็สรุปข้อมูลได้ไม่ค่อยครบ แล้วก็บางทีผมอาจจะสรุปผิดด้วย ก็เข้าใจกันนะครับ ก็อย่าเชื่อผมเยอะ แต่ว่าก็ฟังไว้ผ่านๆหูได้ครับ ก็แนะนำนะ บางทีผมอาจจะแปลผิดตรงไหนก็อย่าเชื่อผมเยอะเลย แล้วก็ถ้าเกิดคุณฟังแล้วเข้าใจเนี่ย คุณมีหูระดับเทพเจ้าแล้วแหละ ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าชอบเนี่ยคลิปแนวนี้ หรืออยากให้ผมเนี่ยอัดอะไรเกี่ยวกับ Fosaken เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วย สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปก่อน ไปก่อนนะครับ บุยบุยครับ